แกพอได้ฟังเรื่องหมอดูอ่ะฉันก็มีความรู้สึกว่าเออเราอ่ะไม่เคยเจอเหตุการณ์เกี่ยวกับหมอดูนะแต่เราเชื่อเรื่องพวก เรื่องพวกเนี้ยพวกของพวกอะไรเงี้ยเพราะเราอ่ะประสบพบเจอกับคนใกล้ตัว คนแรกก็คือพ่อของฉันเอง พ่อฉันอ่ะแกรู้รู้ป่ะว่าเสียโดยที่ไม่รู้ว่าเป็นอะไรตาย ประมาณนี้นะคือพ่อฉันรับราชการแล้วเขาเนี่ยจะต้องแบบ เอ่อขึ้นเหนือ นู่นนี่นั่นเดือนนึงเนี่ยก็จะกลับบ้านมาประมาณไม่กี่วัน มีอยู่ครั้งหนึ่งครั้งล่าสุดที่เขาไป ก็เหมือนเขาแบบ มีผู้หญิงอะ เหมือนมีผู้หญิง นะแล้ววันที่เขาจะกลับอะ อยู่ดีๆเขาก็ลุกไม่ได้เดินไม่ได้พูดไม่ได้เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตไปเลย วันที่เขาจะกลับมากรุงเทพกลับมาบ้านอะนะ เออฉันอะก็เลยจะต้องเหมารถอะขึ้นไปรับพ่อกลับมา เดินไม่ได้พูดไม่ได้คือเป็นอัมพฤกษ์เลยอะ แต่ก่อนหน้านี้ยังใช้ชีวิตปกตินะแต่พออีกวันที่จะกลับมากรุงเทพอะเป็นเลย แล้วแม่ก็ทำการรักษาทั้งวิทยาศาสตร์และไสยศาสตร์รักษาวิทยาศาสตร์กินยงกินยาอะไรเงี้ยก็ไม่หาย จนแม่พาไปอาบน้ำมนต์ แล้วก็พาไปหาพระนู่นนี่นั่นใช่ป่ะแล้วก็ซื้อยาต้มมากินพ่อก็ดีขึ้นดีขึ้นในที่นี้หมายถึงว่าก็ลุกขึ้นเดินได้นะแต่ว่าไม่ได้เดินได้ปกติอาจจะต้องใช้ไม้เท้าเดินขยอกขยกนึกออกใช่ป่ะแล้วก็เออ พูดก็ได้เป็นบางคำพูดช้าๆก็คือไม่สามารถกลับมาใช้ชีวิตปกติได้ นะแต่ก็ดีกว่าเดิม แต่อยู่ๆก็ทรุด ทรุดเพราะอะไรรู้ป่ะ แม่บอกว่ามีวันหนึ่งอ่ะมีผู้หญิงคนหนึ่งอ่ะนุ่งขาวห่มขาวมาที่บ้าน มาเคาะประตูบ้านแม่เปิดประตูไปเห็นเหมือนแม่ชีอ่ะ นะนุ่งขาวห่มขาวยืนอยู่หน้าบ้านแต่ไม่เข้านะแม่ก็ถามว่าทำมาทำอะไรเขาก็ไม่ได้พูดอะไร เออ แล้วแม่บอกหลังจากนั้นอ่ะพ่อทรุดเลย ทรุดเลยก็คือกลับไปแบบเดินไม่ได้พูดไม่ได้เหมือนเดิม แล้วก็ เออทรุดหนักกว่าเดิมด้วยซ้ำแม่ก็เลยต้องพาส่งโรงพยาบาลเพราะว่าพ่อบอกว่าปวดท้อง แล้วทุกๆเที่ยงคืนถึงตีหนึ่งประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่งอ่ะพ่อจะร้องแบบปวดท้องเจ็บปวดทรมานมากหาสาเหตุตรวจก็ไม่เจอว่าเป็นอะไร ในท้องก็ไม่มีอะไรตรวจยังไงก็ไม่เจอตรวจวิทยาศาสตร์นะคือหาหมอจนจนเขาไม่ไหวเขาร้องแบบนี้ต่อเนื่องทุกวันอ่ะจนจน ต้องผ่าตัด น่ะต้องผ่าตัดใช่ป่ะเพื่อจะเพื่อจะดูหรืออะไรฉันจำไม่ได้นะว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่ตรวจอะไรก็ไม่เจอนะแต่ว่าร้องทุกคืนเลยเที่ยงคืนตีหนึ่งร้องโหยหวนเจ็บปวดทรมานมากในท้อง แล้วก็ผ่าตัดแล้วก็เสียในห้องผ่าตัด นะ ทุกวันนี้ ก็ยังไม่ทราบสาเหตุเลยว่าพ่อเป็นอะไรทุกคน นี่คือเป็นความเชื่อเลยนะแต่เขาบอกว่าโดนของมา จากผู้หญิงที่ทางนู้นนั่นแหละแล้วคนที่เป็นแม่ชีมาก็คือน่าจะเป็นผู้หญิงคนนั้นเพราะแม่เขาบอกว่าจำได้วันที่ไปรับพ่อเห็นผู้หญิงคนเนี้ยเดินด้อมด้อมมองมองอยู่ นะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่ง ก็คือเกิดจากกับแม่ฉันเองแต่พ่อฉันเสียไปแล้วนะเป็นสิบกว่าปีละนี่เกิดจากแม่ฉันล่าสุดเมื่อสองปีที่แล้ว โดนผีแฝง โดนผีแฝงก็คือ เอ่ออาการก็คือประมาณว่าซูบผอม ไม่หลับไม่นอน จะนอนช่วงประมาณแบบช่วงเย็นๆแป๊บหนึ่งอ่ะหนึ่งถึงสองชั่วโมงหลังจากโพเพไม่นอนเลยแล้วก็เห็นผี แรกๆอ่ะก็คิดว่า เอ่อแม่ฉันมีอาการจากผลข้างเคียงของการเป็นอัลไซเมอร์เห็นพงเห็นผีเห็นคนจะมาฆ่ามาอะไรเงี้ย นะเขาก็จะเล่าให้ฟังตลอดแต่ว่าเอ่อ ทุกคนก็คิดว่าแม่เขาแบบเป็นอัลไซเมอร์หลงหลงลืมลืมเอ็ดจะเห็นอาจจะเห็นภาพหลอนแต่ว่ามันมีอยู่เรื่องหนึ่งที่ทำให้รู้สึกว่าตังหงิดตังหงิดก็คือแบบว่า เขาเห็น เอ่อคนโผล่มาจากศาลพระภูมิข้างตึก มาแต่หัว ช่วงกลางวันแสกๆเลยแต่วันนั้นเป็นวันพระวันจำได้วันสงกรานต์ แต่ไม่มีใครเชื่อเพราะคิดว่าเป็นผลข้างเคียงของการป่วย แล้วที่มาเชื่อเพราะว่าแอดมินฉันมันไปแล้วมันเจอเหมือนกัน ฉันก็เริ่มเอะใจแล้วเขาก็เล่าตลอดเลยนะว่าเห็นนู่นนี่นั่นแล้วมีอยู่วันหนึ่งฉันน่ะ ไปทำพิธีที่ศาล ศาลนั้นน่ะไปทำพิธีแบบซื้อของไปไหว้นู่นนี่นั่นซื้อนางรำไปถวายโดยที่แม่ฉันน่ะไม่รู้นะว่าฉันไปทำพิธี ตกกลางคืน แม่บอกว่าเอ้ยพอเช้าอีกวันหนึ่งอ่ะแม่มาบอกว่าเมื่อวานอ่ะมีคนอ่ะมาเรียกเขาให้ลงไปเพราะว่ามีคนเอานางรำมาถวายให้ไปดูนางรำรำเนี่ยเขามายืนดูกันเต็มเลยลงไปสิ มีคนเอานางรำมาถวายฉันก็มาเอะใจกูเพิ่งถวายนางรำไปนะ นึกออกปะ
เฮ้ย
เออ
โห
นั่นแหละก็เลยทำให้ฉันรู้สึกว่า <laughs> มดขึ้นข้าวลูกพอดีรู้สึกว่าเฮ้ยมันเริ่มตังหงิดตังหงิดแล้วอันนี้ก็เริ่มเอะใจแล้วแล้วก็เริ่มสังเกตแล้วว่าเออ ทำไมแบบหลังๆแม่ก็คือเหลืองคือตาไม่มีแววตาเลยอะแกเหมือนไม่มีดวงตาเลยลอยมากเลยแล้วก็พูดพูดไม่เหมือนเดิม การใช้ชีวิตไม่เหมือนเดิมพูดไม่เหมือนเดิมไม่กินไม่ไปไหนเลยนะใครชวนไปไหนก็ไม่ออกไปไหนเลยไม่ไปไหนเลยค่ะอยู่แต่ในห้องแล้วไม่นอนเลยโพเพหลังหกโมงไม่นอนเลยจ้ะแล้วซูบผอมมากแววตาไม่มีพูดจาแบบเหมือนไม่ใช่แม่ฉันก็เริ่มสังเกตว่าเอ้ยนี่ไม่ใช่แม่เราแล้วนะฉันก็เลย หลอกล่อ พาเขามาที่บ้านหลังนี้ ให้มาอยู่บ้านหลังนี้แกเชื่อป่ะมาวันแรกอะนอนซมเลยนะ เหมือนคนป่วยอะนอนซมไม่ทำอะไรนอนทั้งวันเหมือนคนไม่มีแรงอะ ฉันก็นึกว่าป่วย ไม่ได้ตัวร้อนอะไรนะ นอนซมทั้งวันเหมือนคนไม่มีแรง แล้วก็มองหน้าฉันน่ะ เหมือนแบบคนไม่แบบ เหมือนไม่ใช่แม่อะแล้วแล้วฉันน่ะชวนกินข้าวก็ไม่กิน ไม่กินอะไรเลย พูดจาก็แบบไม่ใช่แม่เลยอะคือไม่ใช่แม่กูอะนึกออกปะแล้ววันหนึ่งอะฉันนั่งกินข้าวแล้วเขาก็นั่งตรงข้ามกับฉันเขาร้องเพลงเหมือนมหรสพอะ แล้วเขาพูดภาษาแบบ เขาชอบพูดภาษาเขมรอะทั้งที่คุณยายอะเขาเขาเป็นคนไทย เขาพูดภาษาเขมรบ่อยมาก แล้วก็สวดมนต์อะไรก็ไม่รู้อะเป็นภาษาแบบ สวดมนต์ภาษาแปลกๆอะฉันก็รู้สึกไม่ดีแล้ว ฉันก็เลยปรึกษารุ่นพี่ รุ่นพี่ก็เลยแนะนำหมอ แนะนำหมอท่านหนึ่งมานะ เป็นหมอเขมรหรืออะไรสักอย่างอะที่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 เก่ง เขาบอกว่าเก่ง ฉันก็เลยเชิญมาที่บ้าน มาทำพิธีให้คุณยาย คนที่อยู่ในพิธีประมาณเจ็ดแปดคนนั่งอึ้งหมดเลย เพราะอะไรรู้ปะ เพราะว่าหลังจากทำพิธีเสร็จแล้วอะ คุณยายกลับมาเป็นปกติเลย ผิวพรรณเปล่งปลั่งแววตามาแล้วพูดจาปกติเหมือนแม่ฉันเลยอะคำแรกที่เขาพูดคืออะไรปะหิว เพราะอะไร เพราะก่อนอันนี้เขาไม่กินอะไรเลย เขาพูดคำแรกเลยว่าหิวจอยเอาอะไรให้แม่กินหน่อย คือฉันสัมผัสได้เลยเออนี่คือแม่ฉัน แล้วตอนทำพิธีนะแก เขาพูดภาษาเขมรน่ะ กับ แม่หมออะ ช็อกมาก แม่หมอ แม่หมอเขาบอกว่าเป็นผู้หญิง ผีที่แฝงคุณยายเป็นผู้หญิง เขาอะ ไม่ค่อยอยากออกไปไหนนะ เพราะถ้าเขาออกไปไหนเหมือนพลังเขาหมด ถึงว่าที่มาบ้านฉันนะนอนซมลุกไม่ขึ้นเลย แล้วเขาก็บอกว่า แม่หมอเขาก็บอกคุณบอกว่า ให้ออกไปอย่ามาอยู่ เพราะว่าเขาไม่ได้ให้มาอยู่ เขาเอาแต่แม่เขามาอยู่ คุณมาทำไม เขาบอกแล้วเขาก็หันมาถามฉันด้วยว่า แล้วเอากูมาทำไม ไม่ให้กูอยู่อะไรอย่างเงี้ย ฉันก็ไม่รู้จะพูดอะไรตอนนั้นตกใจมากอะ่ะ เออ แม่หมอบอกเขาให้แม่เขาอยู่ เขาไม่ได้ให้เธออยู่ แต่ว่าแม่หมอเขาบอกไม่ให้ไล่นะ ไม่ให้ไล่ ให้เชิญออก แล้วเขาก็ให้ฉันทำพิธีปักธงปักธูปอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ทำพิธีถวาย พานถวายอะไรอย่างเงี้ยบายศรีตอนประมาณโพเพอะ ที่ที่เขาสิงคุณยายอะเพื่ออัญเชิญเขากลับที่ แต่ว่าเขาบอกมีโอกาสกลับมาอีกนะ แล้วก็กลับมาจริงๆด้วยทุกคน เล่าแล้วขนลุก นะ กลับมาคุณยายเล่าให้ฟัง บอกว่าอยู่ดีมีผู้หญิงอะมายืนแล้วบอกหิวมาก จะเข้าคุณยายแต่เข้าไม่ได้ เพราะว่า เออใส่สร้อย จอยไปบูชาสร้อยมาให้ ให้คุณยายใส่ตลอดเวลา เรื่องอย่างเงี้ยไม่เชื่ออย่าลบหลู่จริงนะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพราะว่าอันเนี้ยสัมผัสกับตัวเองทั้งพ่อทั้งแม่เลย พวกของพวกผีพวกอะไรเงี้ยมันมีจริงนะแก
มด